มาบนมาล่าง มันน่ะบ่ค่อยพลาด
รับประกันบ่รับประกันบ่รับประกันบ่
ยังไงจักร้อยเปอร์เซ็นต์นี่แหละครับ
โอ้เต็มตัวนี้รับประกันเต็มร้อยตัวนี้ไหม
บ่เต็มล้านคือหมู่เด้อครับ
ว้ามันก็มีมันก็สำร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นล่ะ
เต็มร้อย ครับผม บ่ถึงล้านคือหมู่กันดอกครับผม
ค่ะ เอาทำนี่ล่ะแต่ว่า เลขติดนี่คือ
ครับ
สิบเจ็ดงวดซ้อนนะยังไม่เคยหลุดเคยพลาดเลย
ครับครับครับงวดที่สิบหกหันงวดที่เจ็ดนี่ครับ
งวดนี้งวดที่
มันยังบ่หลุดเลย
ค่ะป้าด แม่นอยู่ให้เฮายามใดดีกัน บ่มาตัวหนึงก็มาสองตัวเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะ คือบทล่างนี่เฮาสามารถมีตัวเด็ดเด็ดเด็ดดีๆเฮาจับใส่เลยได้บ่
แม่นแต่ว่าผมบอกเดือนเจเดือนว่าให้จับใส่ให้หาตัวจับใส่ตัวเด็ดๆตัวเดียวนั่นคือเอาเอาซ้ำนี่พ่อนะ
ค่ะ
มันก็สิบ่หลายตัวนะครับ
ค่ะสรุปแล้วเฮาต้องไปหาคนที่ก็เจ้าแม่นๆเนาะ
แม่น
อาจารย์เซียนที่เฮาไปเดินสายหาเลขน่ะเนาะ
ครับผม
ว่าเพิ่นใดเพิ่นแม่นเฮาก็จับใส่กันเลยมันก็คือบ่ยากนะแต่ว่าเขาแน่นอนนะนะติ
ครับมันมามันเดินดีมากนี่มันผมเห็นมามันบ่ค่อยพลาดบ่ค่อยพลาดเลย
ค่ะอืม แต่ว่าจับคู่นี่บ่ได้
ถือว่า ครับถือว่ามันก็ใช้ได้อยู่เลยครับเพราะว่ามันก็ สิบหกงวดแล้วเนาะแต่ครับผมบ่ให้เดือนเนาะบ่ได้ลงให้
ค่ะแม่นแม่นแม่น
นี่ลงให้ก็สองงวดเนาะครับเนาะงวดที่สามแล้วเนาะ
อะ ค่ะอันนี้มาก่อนมันเป็นคนที่สามเนาะ
ครับผม
สิว่า เอาเลขคนอื่นมาบ่คือจั่งใด
อยู่เขาก็ยากมาตลอด
<laughs> ค่ะตัวเลขมันก็คือกันนะเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่า ผมมาคิดเจเดือนว่าหั่น
ว่า
อาจารย์ได้ก็เจเดือน
อาจจะ
อาจารย์หนังเพิ่นอยู่อันนั้นทางใดก็ศรีสะเกษบ่
แม่น
เพิ่นเพิ่นให้สามมาเป็นบ่หั่นน่ะ
แม่นจังว่าอู้แบบ <laughs> ครั้งแรกของเฮาเด้แต่ว่า
ผมเอา อ่าปั่นไฟแรกแล้วแต่ว่าผมว่าเพิ่นจับใส่ของผมมันกันนะ
ค่ะ
ลองเบิ่ง บ่ลองหลายบ่เล่นหลายนะครับลองซ้ำหนึงนี่ล่ะจะหยอดแน่
อืมถ้าเบิ่งเพิ่นก่อนว่าเพิ่น สิให้ตัวใดงวดนี่
ครับครับ
ค่ะ
ฟังใส่ ก็มาใส่หาสามหกสามเจ็ดสามมันว่ากี่เดือน ของผมถึงผมนะหาหกเจ็ดผมหันนอ
ค่ะ
ถึงว่าใส่ร่องเบิ่งกันหน้ามันมันกับบ่เขานะมันของผมมันเขาอยู่ทั้งเพิ่งบ่เขา
แม่นแม่นของเพิ่นบ่เข้าเสียดายอยู่
ครับ ครับผมก็เบิ่งคลิปอยู่
ค่ะเลขตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดธรรมดานั่นล่ะ
ธรรมดาแหละครับบ่ว่ากันดอกว่ามื้อนี้
เนาะ แม่นอย่าเว้าให้กันนะฮะ
ครับ
เพิ่นก็เบิ่งเฮาก็เบิ่งเป็นแนวทางกันล่ะ
ผมก็มาจับใส่ของผมนั่นล่ะลองเบิ่ง
เนาะแม่นอยู่
ครับ
ก็อยู่ที่ดวงอีกแหละแต่ว่าก็คือนี่ล่ะสามไม่มีสามตัวนี้ ไม่ถูก
บ่มีสิทธิ์ถึกบ่มีสิทธิ์ถึกหวยได้เจียเดียว
แม่นบ่แสดงว่าคนเฮ็ดนี่ต้องแบบ คัดแล้วคัดเก่งมาแล้ว
ครับก็กันกองมาเนี่ย
ค่ะ
หลายเติบ
ค่ะ
แต่ว่าก็ มันเดือดดีมากนี่ก็อยากแบ่งปันนั่นแหละแต่ว่าผมมันเข้ามาหลายงวดแล้วล่ะแต่ว่ามันแบ่งปัน
ค่ะ อ่ะตามนี้ก็แล้วกัน
ครับผมมันวันสิมากับจังคือเก่าล่ะครับ
ค่ะ มีหยังเพิ่มเติมก็โทรมาบอกในเด้อ
ครับครับแต่ว่า รถตองหวดเนี่ยมันสิบ่ลืมมันละเจเดือน
ก็ให้ลืมบ่ลืมก็เดี๋ยวหนูสิสรุปให้เพิ่นอีกทีนึงดอก
ครับผมผมก็บ่ได้ย้ำมันนะ
ค่ะสิ ค่ะ ก็สิสรุปให้ดอกเพราะว่าหนึ่งน่ะคันบ่ได้ย้ำบ่ได้หยังเดี๋ยว
ครับผม
หนูสิ หาเวลา มาย้ำให้ เอฟ ซี ดอกช่วงนี้กำลังเริ่มทำงานให้
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นแล้วก็สิได้เห็นตัวเลขก็สิบ่ขาดหายไปจากช่องดอกแม่นปล่อยก่อนปล่อยช้าก็สิปล่อยแทบทุกมื้อ
ครับผม
ปล่อยทุกมื้อให้เห็นเพราะว่าสิเฮ็ดรูปแบบใหม่
ครับ ครับ
ค่ะ สิได้บ่ได้ลืมตัวเลขของเฮาเนาะเพราะว่าโอ้ปล่อยแตะโดนแล้วแม่ลืมจังซี่นะ เดี๋ยว
แม่นแม่น
เดี๋ยวหนูสิเฮ็ดตัวเลขแบบใหม่เฮ็ด เฮ็ดแบบใหม่นะ
ครับครับครับ
ให้เพิ่นได้เห็นให้เพิ่นได้เห็นท่วงมานำว่าเป็นจั่งใดเป็นจั่งใดให้เห็นอยู่ในรายการอยู่ตลอดจั่งซี้นะ
ครับ
ค่ะเอา
ก็อย่างเป็นมีส่วนเวลานำแบ่งปันนำล่ะครับผม
แม่นค่ะแม่น ถูกบ่ทังหั้น
บอลผมก็บ่ค่อยปานใดหรอกครับมีแต่ว่าให้ตัวเลขไปก็ผมบ่ได้ค่อยเล่นปานใดหรอกผม มีแต่ให้ตัวเลขไปครับผม
ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ เอาพอดี เอฟ ซี เพิ่นถามหาพอดี โทรมา
ครับครับครับ
ค่ะเอา ขอบคุณหลายๆค่ะค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ อ่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้สำหรับเลขคนเขมราฐนะคะ วิ่งบนล่างหนึ่งสองสามงวดนี้งวดที่สิบเจ็ดเพิ่นว่าถ้าว่ามีสามตัวนี้บ่มีสิทธิ์ถูกนะคะท่านผู้ชม เมื่อกี้การที่ไต่เติ้นขึ้นไปเนาะก็จะไปเห็นของเลขของเดือนสกาว แล้วก็เลขของแม่แหล่แล้วก็เลขของคนเขมราฐต่อไปก็จะได้เห็นทุกคลิปเพราะว่าไปทำงานไสก็สิได้ เห็นตัวเลขแนวทาง ทุกช่องทาง บ่ว่าจะเป็นอาจารย์ใดนะคะเนาะเพราะว่าสิเฮ็ดรูปแบบใหม่ให้ เอฟ ซี ซอยเบิ่งในเด้อซอยแย่งเดือนสกาวนำในเด้อค่ะเด้อ นะคะ อ่ะ ตามนี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมรับฟังสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
อ้าวเจ้อันนี้เป็นตัวเลขของคนเขมราฐบ่
แม่นครับแม่น
บ่
แม่นครับ
อืม สิบเจ็ดงวดแล้วบ่นี่
วันนี้วันที่สิบเจ็ดค่ะ
อ๋องวดนี้วันที่สิบเจ็ดตีเป็นโอกาสดีเลยพี่น้องนะครับลาลามาพอดีเลยนะครับอ่าเดือนสกาวกำลังทายถ้ำตัวเลขเอาคือเขียนว่าไม่มีในสามตัวนี้ไม่ถูก
ค่ะ ใช่
อ๋อ
ก็คือในสามตัวนี้บนล่างมาแน่นอน
มาแน่นอน
เพิ่นว่ารับประกัน
หา อืม
รับประกันบ่ถึงล้านน้ำมูดอกเอาร้อยเปอร์เซ็นต์นี่แหละ
อ๋อ เมื่อกี้อาจจะได้ฟังเป็นบางส่วนพี่น้อง
ค่ะ
นะครับผมที่เดือนสกาวได้คุยกับคนเขมราฐเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมดอลลาร์เลยถือโอกาสนะครับ เอาตัวเลขแนวทางมาให้เบิ่งนำเลยนะครับก็มีหนึ่งมีสองมีสามเลขติดบนล่างมาแน่นอน หนึ่งตัวนะครับผมขันผู้ใดมีเลข
เบิด
วิ่งเด็ดเด็ดเด่นเด่นๆนะครับ ตัวหนึ่งตัวเดียวมาจับคู่ใส่เลยพี่น้องสองตัวก็มาจับคู่ใส่นะครับนี่นะครับผม นี่ครับเดือนตะกาวกับทายถ้ำเพิ่งจะเสร็จนะครับดอลลาร์มา เห็นพอดีนะครับก็เลยถือโอกาสเอามาให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเบิ้งน้ำกัน เนาะ นะครับผม เอาแคปหน้าจอตามนี้เลยนะครับผมพิจารณาเป็นแนวทางกันแล้วกัน เบิ่งประกอบกับการตัดสินใจนะครับ
อืม
มากบอกมากกันจังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมถ้ามีโอกาสได้คุยกับคนเขมราฐนะครับก็สิได้
หมดปาก
เอาตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากอีกนะครับงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ ที่ดอนลาได้ตาม อันนี้เจ้ตามจะงวดแล้ว
ตามมาหลายงวดเลยเนี่ยค่ะเพิ่นก็ให้มาตลอดเลขวิ่งแต่ว่าเพิ่นเกือบบอกเพิ่นจับคู่ให้อยู่
อ๋อ เพิ่นบ่ได้จับบ่
ที่ที่พันที่เฮาคุยกันเมื่อกี้เนาะเพิ่นก็เพิ่นบ่จับให้ค่ะ
อืม อ๋อ
ค่ะ
เพิ่นอยากให้มีตัวเด่นๆมาจากตัวหนึ่งสองตัว
แม่น แม่นแม่น
มาจับใส่ของเพิ่นเนาะ
ถ้าลองเบิ่งเลขของอันคนศรีสะเกษ
อ๋อ
เพิ่นก็เพิ่นก็แม่นคือกันจั่งซี้นะ
เอานะครับผม เอฟ ซี ที่เป็นนักคำนวณอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มีเลขเด็ดๆอยู่แล้วเอามาจับคู่ใส่ของเพิ่นได้เลย
เนาะ
นะครับผมจังใดก็ลองพิจารณาเป็นแนวทางนะครับเอาสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงสิมีเท่านี้นะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีนะครับรวยๆเฮงๆกันผู้ผู้ทุกคนนะครับผมแล้วพบและพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ